ลุ้นกันว่าจะได้เนื้ออะไรบ้าง ได้พิมพ์อะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ พบกับช่องพระเครื่องบ้าน Mechok นะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีครับ วันนี้จะได้มาอัปเดตมารีวิวนะครับ การลุ้นเนื้อนะครับ การแกะกล่องลุ้นเนื้อของเหรียญเจริญพรล่าง หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนนะครับอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ การันตีโดยพี่ป๋องสุพรรณนะครับ จริงๆแล้วพระรุ่นนี้นะครับ ก็มีการปลุกเสกแล้วก็พระเครื่องออกมาตั้งแต่เดือนกันยานะครับ เดือนกันยายนปี 63 แต่ว่าวันนี้ก็จะได้มาลุ้นนะครับ มารีวิวการลุ้นให้พี่ๆได้รับชม ผมนำมา 5 ลุ้นนะครับที่เก็บไว้นะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับ มาลุ้นกันว่าจะได้เนื้ออะไรบ้าง ได้พิมพ์อะไรบ้างนะครับ พระเครื่องรุ่นนี้นะครับ เจริญพรล่างเนี่ยนะครับ มีทั้งหมด 3บล็อกนะครับ เรียกว่าถ้าเป็นบล็อกแรกที่เป็นขอบป้องอ้อยนะครับ แล้วก็บล็อก 2 จะเป็นขอบเรียบ แล้วก็เป็นบล็อก 3 นี่เป็นพิมพ์เต็มองค์นะครับ มาลุ้นกันครับนะครับ มาลุ้นกันว่าจะได้บล็อกอะไรเนื้ออะไรบ้างนะครับ นี่ครับ กล่องนะยังสภาพเดิมๆครับ เหรียญเจริญพรล่างหลวงพ่อพัฒน์ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ที่ระลึกวันวางศิลาฤกษ์อาคารเรียนอนุบาลนะครับ PSGA นะครับป๋องสุพรรณการันตีนี่ครับซีลเดิมครับ ยังไม่ถูกแกะนะ หลวงพ่อพัฒน์เจริญพรล่างสร้างโรงเรียน นี่กล่องที่1นะครับ กล่องที่2ครับ นี่ครับซีลเดิมครับ ยังไม่ถูกแกะนะครับ ให้พี่ๆดูนะครับ มาลุ้นกันครับ กล่องที่3นี่ครับกล่องที่3แล้วก็กล่องที่4นะครับ ลองทายกันดูครับพี่นะ มาลุ้นไปด้วยกันว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ นี่ครับ มีทั้งหมด5กล่องนะครับ5กล่องวันนี้เก็บไว้ก็นำมาลุ้นกันนะครับ แต่ก่อนจะลุ้นนะครับ พี่ๆที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ อย่าลืมกดนะครับ เพิ่มเพื่อนหรือว่ากด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ นี่ครับ ลุ้นราคาลุ้นนะครับ ช่วงออกมาแรกๆนะครับ ช่วงนั้นลุ้นไปถึง 2,000 บาทนะครับ ลุ้นละ 2,000 บาทนี่ครับ มาลุ้นกันเลยครับนะผมแกะกล่องเลยนะครับ กล่องที่1นะครับ มาลุ้นไปด้วยกันว่าจะได้เนื้ออะไรครับ ขออนุญาตกรีดแบบนี้เลยนะครับฟึบนี่นะครับ ก็มีทั้งหมด3บล็อกนะครับบล็อกแรกขอบป้องอ้อย แล้วก็บล็อกที่2นี่เป็นขอบเรียบนะครับ แล้วก็บล็อกที่3นะครับบล็อกที่3ก็จะเป็นบล็อกพิมพ์เต็มองค์ กดให้ลุ้นกันครับพี่นะ แกะเลยนะ ได้อะไรบ้างนะ ลุ้นจนถึงเนื้อเงินนะครับ ลุ้นไปยันเนื้อเงินนะครับ ทั้งบล็อกทั้งเนื้อนะครับเปิดแรกยังไม่ได้ครับนะครับ แซะนิดนึงครับ นี่มาแล้วครับมาแล้ว นี่ครับ ได้เป็นบล็อกที่2นะครับ บล็อกที่2ขอบเรียบ นี่ครับ เดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดกันนะครับ เหรียญที่1นะ เหรียญที่1ได้เป็นบล็อกที่2เนื้อเป็น พลายลุ้งนะครับเนื้อเป็นพลายลุ้ง มาลุ้นไปด้วยกันครับว่าจะมีเนื้อเงินหรือว่า เหรียญพิเศษที่เป็นไม่ตัดปีกอะไรหรือเปล่านะครับ เหรียญที่2นะ แกะออกมาแล้วครับ กล่องที่2นี่ครับ ลุ้นมากครับลุ้นมากนะ นี่เป็นบล็อกที่3นะครับเป็นบล็อกที่3บล็อกที่3เป็น พิมพ์เต็มองค์นะครับเนื้อพลายเงิน นี่ครับเดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดกันนะครับ เหรียญที่2นะครับเปิดลุ้นที่2นะ แล้วก็ลุ้นที่3นะครับลุ้นที่3ลุ้นที่3มาลุ้นกันครับ ขอเนื้อบนๆหน่อยนะครับนะสาธุนะ ขอเนื้อบนๆหน่อยนะครับ อ้าว โอ้ นี่ได้แล้วครับ เนื้อนี้เป็น บล็อกแรกนะครับบล็อกแรกขอบป้องอ้อยนะครับ เป็นเนื้อพลายเงินนะครับเนื้อพลายเงิน นี่ได้ละนะครับ ขอบป้องอ้อยครับ ได้แล้วครับ ต่อไปครับนะครับลุ้นที่4มาลุ้นไปด้วยกันครับพี่ๆเพื่อนๆครับ นี่ครับ หลายๆท่านลุ้นได้เนื้อเงินนะครับหลายๆท่านลุ้นได้พวกเหรียญไม่ตัดปีกนะครับมาลุ้นกับผมครับนะ ว่าจะมีไหมนะครับจะได้ไหม5ลุ้นนี้นะครับที่เป็นไม่ตัดปีกนะครับ ได้3บล็อก3พิมพ์แล้วนะครับต่อไปครับนะครับต่อไปฟึบ โอ้นะครับ เหรียญนี้เป็นพลายเงินนะครับเป็นพลายเงิน บล็อกที่2ขอบเรียบนะครับ โอ้นี่สวยมากนะครับสวยมาก ต่อไปครับนะครับต่อไป ตามต่อกันด้วย เปิดที่5ลุ้นที่5นะครับ ลุ้นที่5ฟึบแกะกันสดๆเลยครับนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาให้ดูว่าแต่ละเนื้อสร้างอะไรเท่าไหร่แล้วก็มีโค้ดอะไรบ้างนะ เหรียญสุดท้ายครับลุ้นที่5นะครับ ลุ้นที่5ฟึบ เป็นพิมพ์เต็มองค์นะครับเป็นพิมพ์เต็มองค์ ก็ถือว่าโอเคนะ มีได้ เป็นพิมพ์เต็มองค์เนื้อพลายดำนะครับ นี่เดี๋ยวผมไล่เรียงให้ดูนะ สรุปแล้วนะครับ5ลุ้นนะครับ5ลุ้นมีได้เนื้ออะไรบ้างนะครับ ลุ้นที่1นะ ได้เป็น บล็อก2ขอบเรียบนะครับ บล็อก2ขอบเรียบเป็นเนื้อพลายลุ้งนะครับ เนื้อพลายลุ้งนี่สร้าง 5,999 เหรียญนะครับ นี่ลุ้นได้หมายเลข1564นี่ครับหมายเลข1564ต่อโค้ดหมายเลขมุมฝั่งซ้ายมือนะครับแล้วก็มีต่อโค้ดตรงนี้ด้วยนะ โค้ดศาลาร้อยปี แล้วก็มีโค้ด เบนซ์ที่วททนะครับที่สังคติ ผิวสวยครับ ครับมาชมด้านหลังกันครับ ด้านหลังก็จะเป็น ที่ระลึกสร้างอาคาร100 ปี บารมีหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนครสวรรค์14 กันยา63นะครับหลังยันดวง แบบนี้ครับ เหรียญที่1นะ ส่วนเหรียญที่2ที่ลุ้นนะครับที่ลุ้น ได้เป็นบล็อกที่3พิมพ์เต็มองค์นะครับเนื้อพลายเงิน เนื้อพลายเงินสวยๆเลยครับต่อโค้ด100 ปี แล้วก็มีโค้ดวัดทานทหารที่สังคติครับ ต่อโค้ดอุนะครับ2โค้ด ส่วนด้านหลัง เป็นหลังยัน5ต่างกันกับ พิมพ์ที่เป็นครึ่งองค์นะครับ เนื้อพลายเงินนี้จัดสร้าง 9,999 เหรียญนะครับ เหรียญที่2นะครับลุ้นที่2ลุ้นที่3นะครับลุ้นที่3เป็น ได้เป็น บล็อก แรกขอบป้องอ้อยนะครับเนื้อนี้เป็นพลายเงิน ผิวสวยมากนะครับเนื้อพลายเงิน ด้านหลังหมายเลข3438ว้าวนะ นี่ครับบารมีหลวงพ่อพัด โอ้มีรอเรือครับ คือบล็อกถ้าเป็นบล็อกครึ่งองค์นะครับบล็อกครึ่งองค์นี่จะลุ้นกันว่ามีรอเรือหรือเปล่านะครับนี่ถ้าไม่มีรอเรือก็จะนิยมไปอีกนะครับ คำว่านครสวรรค์นะครับ ถ้าไม่มีรอเรือเนี่ยนะครับคำว่านครถ้าไม่มีรอเรือเนี่ยนะครับก็จะนิยมนะครับ อันนี้มีนะ นี่ครับองค์นี้มี นะครับ อ่ะต่อไปครับ ลุ้นที่4นะครับเหรียญที่4ลุ้นได้เป็น บล็อก2ขอบเรียบนะครับเนื้อพลายเงินเช่นกันนะครับ นี่นะ ด้านหลังนะครับหมายเลข5746โอ้มีรอเรือครับมีรอเรือ ผิวสวยครับ แล้วก็ ลุ้นสุดท้ายนะครับลุ้นที่4ได้เป็นเนื้อพลายดำ บล็อก3พิมพ์เต็มองค์ สวยครับสวยนะนี่ ก็สรุปนะครับสรุปแล้วนะครับ ลุ้น5ลุ้นนะครับได้ทั้งหมด3บล็อกเลยนะครับ3บล็อกเลยไล่เรียงให้อีกทีครับนะเดี๋ยวผมเรียงลำดับให้บล็อกที่1นะครับบล็อกขอบเรียบไอ้บล็อกป้องอ้อยนะครับแล้วก็เหรียญที่2นะครับ นี่ไล่เรียงตามนี้เลยนะเดี๋ยวนะครับ ได้ทั้งหมด3บล็อกนะครับ3บล็อก3พิมพ์เลยนะครับ นี่ สรุปแล้ว ลุ้นทั้งหมด5ลุ้นนะครับได้บล็อกแรกที่เป็นขอบป้องอ้อย1เหรียญนะครับแล้วก็ได้ที่เป็นบล็อกนะครับบล็อกที่2ขอบเรียบ2เหรียญนะครับ เนื้อก็จะต่างกันนะครับเนื้อได้พายลุ้งกับพายเงินแล้วก็อีก2เหรียญก็จะเป็น บล็อก3พิมพ์เต็มองค์นะครับพายเงินกับพายดำ นี่ครับ ก็เอามาเรียกว่ามารีวิวให้พี่ๆได้รับชมนะครับหรือว่าเพื่อนๆได้รับชม5ลุ้นนะครับ ได้ตามนี้เลยนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ พี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ